ประมาณไหน ครับ อ่ะ อืมไหมครับ แม้เล่นลื่นเลย ปรับ normal โอ้ เลเบลใหญ่ มีมอดด้วยนี่ครับ เล่นได้ลื่นไหลเลยนะ ตามนี้เลย นะปิดเงาจาก สี่สิบ เฟรมนะ จะได้ประมาณกี่เฟรม นี่เป็นร้อยเฟรมปิดเงานะครับ ประมาณนี้เลยกับ FiveM นี่ลื่นไหลทุกการตั้งค่านะครับ โหหัวหัวก็หัวระเบิด adpok มาแล้ว เราก็มาทดสอบเกม GtavFivem นะผมตามหลักพรบเกมเมอร์นะครับ ต้องมีเกมนี้ test กับทุกสเปคคอมนะ การปรับตั้งค่าตอนนี้ปรับเป็น normal ทั้งหมดนะครับ นี่ตามนี้เลย ปรับแบบนี้คือเล่นได้ลื่นไหลแน่นอนนะครับ ใช้กับหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ การ์ดจอทำงานเต็มที่ผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานชิวๆครับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แรมเก็บประมาณ สิบ กิกนะครับ ตอนนี้อยู่ในโซน เอ เอฟ เค อ่ะ ลองวิ่งกันให้ดูนะครับ นี่ร้อยเฟรม up เลย นะ และที่สำคัญนะครับ ผมสเปคนี้ก็สามารถสตรีมได้ลื่นไหลมากนะครับ หรือว่าจะเอาไปสตรีมสองช่องทางก็ยังพอไหวนะครับ ผมได้ ทำการ test ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถมาดูในช่องได้เลย แต่ถ้าหาไม่เจอก็ ทักแอดมินได้นะ ผมเดี๋ยวให้แอดมินหาให้นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถเล่นในเมืองกันให้ดู มาดูว่าขับในเมืองจะเป็นยังไงนะครับ ใส่แฟชั่นนิดนึงใส่แฟชั่น นะครับ การปลดกดเมนูนะครับ ใช้ได้อยู่นะ เออ นี่ กดลื่นไหลนะครับ ไม่ค่อยหน่วงนะครับ นี่ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไป ตลาดกลางดูนะครับ เอ้า อุ้ย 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 ทำไมรถสปัดร้อนน้ำมันจะหมดเหรอ ก็ไม่นะ แล้วรถมันแรง อุ่น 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 วู้ฮู้ โอ้โห ม้าบินครับผม ม้าซิ่ง ไปครับ นี่ โห นี่อยู่นอกเมืองครับผม ร้อยเฟรม ร้อยยี่สิบเฟรม ร้อยสามสิบเฟรมเลย ฟืบ เข้าไปในเมืองครับ อาจจะมีแบบกระตุกนิดนึงนะผมโหลดฉากนะครับ โอ้โห โอ้โห ผมเซียนมากเลยเนี่ย รู้สึกว่าตาไวขึ้นนะครับ นะครับ อืม อืม แรงจัด เอาผิดทาง โอ้ย เราจะฟังก่อนถึงไหมเนี่ย เป็นไง ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เฟรม ประเทศ Unique City คนอยู่ในเซิร์ฟ สองร้อยสี่สิบ คนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปตรงที่กลาดกลางกันดูนะครับว่า ตอนที่แบบมีคนเยอะๆรถเยอะๆเนี่ยจะเป็น ประมาณไหน ครับ อ่ะ อืมไหมครับ แม้เล่นลื่นเลย ปรับ normal โอ้ โอ้แรงจัด สเปคนี้นะครับ ปรับได้ประมาณ high กำลังดีนะผมถ้า very high อาจจะ ไม่ไหวถ้าคนเยอะๆนะครับแต่ถ้าคนไม่เยอะประเทศ boxing ประเทศ training อะไรเงี้ยปรับ very high อาจจะได้อยู่ นี่ครับ ตรงกระดาษกลาง ร้อยเฟรม เอาละ เดี๋ยวทีนี้ผมจะขับไปที่ เลเบลให้ดูนะครับ นะครับ นี่อยู่ในเมือง คือสบายเลยครับผมหรือว่าอยาก frame rate สูงกว่านี้นะครับ โอ้ย เกือบโดนชน <laughs> ก็อัปเกรดเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์ก็ได้เช่นกันนะ นี่ เล่นลื่นสบายๆเลยครับลื่นหัวขาดกันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ลื่นหัวแตกนะผมลื่นหัวขาดเลย เอ๊ะนี่ดิฟดิฟ ไอ้รถคนรู้จักหรือเปล่า อ่ะนี่ครับ เรากำลังจะขับไปที่เลเบล ออกมาข้างนอกนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเฟรมเลย นี่ครับบอกเลยว่าลื่นไหล อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปดูตอนถึงเลเบลกันอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้ครับเรากำลังจะเข้าเลเวลแล้วนะครับตอนที่มันจะเข้าเลเวลอ่ะมันอาจจะมีแบบกระตุกมี lag บ้างนะครับโหลดฉากนะครับ นะครับ นี่อันนี้เลเวลแรกครับผม ไม่ได้กินสเปคเท่าไหร่เดี๋ยวไปเลเวลกลางกันเลยครับ โอ้ยชินจัง นี่ ไง ภาพสวยครับผมสามารถไปดูคลิปที่ผมใช้เครื่องสตรีมได้เลยนะครับที่ผม <laughs> ที่ช่องผมนะครับ อ่ะ นี่ครับ ตรง เลเบลใหญ่ มีมดด้วยนี่ครับ เล่นได้ลื่นไหลเลยนะ ตามนี้เลย เฮ้ย ถ่ายรูปเลย <laughs> ยังไม่ไปไหนเหรอเชียวเนี่ยฮะ อ่ะกดเมนูครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับผมกับเกม พับจี นะผมสวัสดีครับ อ่ะตอนกลางคืนแล้วครับผมตอนกลางคืนพอมีเงาปุ๊บ frame rate เหลือประมาณห้าสิบเฟรมเลยนะครับถ้าอยากลื่นก็แนะนำปิดเงานะครับเพราะว่าตอนกลางคืนรู้สึกว่าแถวเนี้ยมันกิน เอฟ พี เอส มากเลย นะปิดเงาจากสี่สิบเฟรมนะจะได้ประมาณกี่เฟรม นี่เป็นร้อยเฟรมปิดเงานะครับประมาณนี้เลยกับ FiveM แล้วก็มาลอง Valo เลยนะครับการปรับตั้งค่าปรับเป็นต่ำก่อนหน้าตอนนี้ frame rate อยู่ประมาณ สี่ถึงสามร้อย เฟรม ใคร ใครใคร โอ้ นี่ครับลื่นปื๊ดครับผม ชิวๆเลย เฮ้ยแวบๆโอ้ย ตายลุย เล่นได้แทบทุกเกมนะครับถ้า พับจี ก็แนะนำปรับสักโอ้ย very low ถึง normal นะครับกำลังดีกับการ์ดจอตัวนี้โอ้โห น่าจะเข้าหัวนะเนี่ย โอ้ยโดนข้างหลังอีกแล้ว นี่ลื่นไหลทุกการตั้งค่านะครับ โอ้โหหัวหัวก็หัวระเบิด adpok มาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ย โอ้ โอเคครับผมปรับสุดกันบ้าง ครับปรับสุดนะวาโล โอ้ย ตุ๋ยตุ๋ย ไหนตรงนั้นน่ะ โอ้โหสนั่น ปรับสุดนะครับ frame rate ประมาณร้อยกว่าๆถึงสองร้อยเฟรม โอ้มีประตูสองชั้นแล้วเนี่ย ไอคนนี้แหละไอคนนี้แหละ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะผมกับเกม Valo นี่แน่ยิงตูดเลย โห